อ่ะสวัสดีนะครับเพื่อนคลิปอ่า ที่เพื่อนเห็นอยู่นะครับ สักครู่นะครับ อ่า สวัสดีนะครับเพื่อนคลิปที่เพื่อนเห็นอยู่นี่คือ พื้นที่สวนทุเรียน สิบหก ไร่แปลงบนภูเขานะครับใช้วิธีการกาลักน้ำเนาะตอนนี้แดดออกก็พอดีเลยถ่ายได้อ่าถ่ายน้ำได้ดีนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการจัดส่งงานแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับอันนี้เป็นกาลักน้ำที่เปิดปั๊มแบบทีเดียวจบนะครับทุเรียนเจ็ดร้อยต้นนะที่ปลูกอยู่ในแปลงนี้นะครับใช้หัวน้ำเรนดอปนะครับ แล้วก็เป็นกาลักน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือทุเรียนโตอยู่แล้วเนาะ นะครับอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนดูผมต้องเขี่ยมันต้องเขี่ยหัวนิดนึงครับ เวลาดูความแรงของน้ำมันก็จะต้องดูที่เวลาเราถอดออกมาเนาะ อันนี้หัวนี้น่าจะตันขยะ เพื่อดูความสูงนะครับ อย่างนี้เนาะทีนี้ถ้าสมมติว่าเราปลดออกมา เนี่ย ความสูงของน้ำก็ประมาณนี้เนาะต่อปลายนะครับอ่ะทีนี้ปิด ก่อนนะครับ เพื่อที่จะใส่วาล์วไป เกร็ดความรู้เล็กๆนะครับคือแปลงลักษณะนี้ผมใส่วาล์วปิดเปิดไว้ ทั้งแปลงนะครับปกติระบบน้ำของผมจะไม่ได้ใส่วาล์วปิดเปิดเนาะเพราะจะเป็นการคำนวณ ปริมาณการจ่ายน้ำไปแล้วนะครับแต่ด้วยความที่เป็นภูเขาเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะคำนวณได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายท่อเมนหลักๆให้ฟัง ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือเราทำวาล์วไม่ได้แล้วทางแปลงนี้นะครับสาเหตุเพราะว่าเหมือนเราจะสู้กับธรรมชาตินะครับมันเราสู้เขาไม่ได้เราต้องใช้วิธีการอยู่ร่วมกับเขาให้ได้นะครับผมไปทำวิธีการเติมอากาศด้านบนเพื่อตัดน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งผมจะบอกให้พี่เขาปิดปิดปั๊มนะครับเพื่อเปิดปั๊มสอนเจ้าของเปิดปิดปั๊มเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นไปแล้วจะบอกวิธีการทำวาล์วสำหรับแปลงบนภูเขาเนาะสรุปคือเราจะไม่เบรกน้ำแล้วนะครับเราจะปล่อยน้ำลงมาด้วยการลักน้ำตอนนี้คือการลักน้ำทั้งหมดเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยว คลิปนี้คือคลิปสั้นๆก่อนแล้วเดี๋ยวผมเอาอีกคลิปหนึ่งมามามาประกบกันนะครับอันนี้คือเรื่องของการปิดปั๊มแล้วนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ อันนี้เพื่อนดูความแรง เวลาเขาเคลียร์หัวน้ำตอนนี้คือไล่เคลียร์หัวน้ำเนาะนี่ น้ำมันแรงมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยดูนะเห็นไหมเวลาเขาถอดออกมามันสูงเกินเนาะความจริง มันก็ไม่ได้แรงขนาดนี้แล้วครับระบบน้ำผมอะแต่อันนี้มันคือมันสูงเกินนะครับแรงเกินแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยมันทำทำให้ทุเรียนทำงานทำงานได้ดีอยู่แล้วปลูกปลูกใช้กับทุเรียนได้ดีอยู่แล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนยอดนู่นกันนะครับ